สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย วันนี้กับผม นายประดิษฐ์ เปงเรือน หรือว่าผู้ที่ใจ๊นามปากกาว่าบ่าหินน้อยลอยน้ำ จะได้นำเอาค่าวฮ่ำ สายธารน้ำใจ๋ กู้ภัยน้ำท่วม มาหื้อพ่อแม่พี่น้องได้ยินได้ฟังกั๋นนะครับ เจิญฟังได้ครับ <coughs> อุทกภัยยิ่งใหญ่แต๊เล่า ปาหื้อโศกเศร้า ไทยเฮาล้มมาต๋าย ออกทีวีนั้น มันน่าใจ๋หาย จีวิตมาลายมากมายเน่อเจ้า แสนเวทนาอย่างมานาเศร้า เข้าของลอยไปกับน้ำ ฝนตกนานาอย่างมานักล้ำ ดอยล้มถมบ้านถมจอง หนีต๋ายจากน้ำ นั่งแป๋งหน้ามอง หนีละเงินทอง บ้านจองลุลม ตี้นอนตี้กิ๋น หม้อแก๋งหม้อต้ม ตึงแก๊สไหลไปตวยน้ำ งัวควายหมูหมา มาอินดูล้ำ จมน้ำต๋ายหั้นเน่อนาย ลอยไปตวยน้ำ หันแล้วใจ๋หาย อินดูงัวควาย ใผจ้วยบ่ได้ ฝนตกภาคเหนือ ล่องไปตางใต้ อุทกภัยเดือดร้อน กู้ทิศกู้ทาง อย่างมาตุ๊กข์ย้อน ตุ๊กข์ขอ ขอดค้อนแดนไทย น้ำท่วมปี๋นี้นักกว่าปี๋ไหน ย น้ำใจ๋คนไทยนักกว่าวาน ไหลทั่วธานี บ่มีกีดกั้น จ้วยกั๋นคนละมือละไม้ สรรพสิ่งของ เงินทองของใจ๊ ส่งไปกู้ด้านกู้ปาย บริจาคทุนทรัพย์ สายธารน้ำใจ๋ ทั่วถิ่นแดนไทย น้ำใจ๋บ่แห้ง บุญญาราศี บารมีเติมแท่ง ขอหื้อคนไทยทั่วท้อง ได้อยู่สุขี ตึงปี้ตึงน้อง ทั่วทุกแห่งห้องอาณา วอนสิ่งมีฤทธิ์ ทั่วทิศฮักอาสา พระสยามเทวา จงมาปกป้อง ปวงชนชาวไทย ทั่วในแห่งห้อง ใต้ฮ่มบารมีกษัตริย์ ในหลวงวชิรา จงมาปองปัด หื้อได้อยู่รอดปลอดภัย ค่าวซอใหญ่เขียนไว้เต้าอี้ จบเพียงเต้านี้ก่อนแลนายเฮย สวัสดีครับ